ไปเลย เฮ้ยมาทำไม
โอ้ยใครครับเนี่ยโอ้ พี่ขอจะไปทำให้เมียกินไงฮะ
เดี๋ยวน้องอธิบายน้องๆฟังก่อนว่าเนี่ยอธิบายน้องๆก่อนว่านี่ครับ คั่วน้ำมันให้มันหอมก่อนนะครับแล้วก็คั่ว พริกให้มันหอมก่อนนะครับผมต่อวันพรุ่งนี้นะฮะมาดูพี่หนุ่มมาเอานะฮะพรุ่งนี้วันนี้ปิดกล้องไปก่อนสวัสดี YNP ด้วยนะฮะ
โห ยอดเลยเพื่อน โอ้โห ได้ครับผม วันนี้สุดยอดมากครับผมวันนี้รู้สึกว่า โอ้โห โอ้โหเพื่อน ดูครับผม วันนี้แบบโคลนแบบเยอะเยอะเพื่อนดู เยอะสุดๆ นี่ครับผม ดูสภาพรถของผมครับ สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมหนุ่ม YNP ครับผมต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครอบครัว YNP ฮะและวันนี้ฮะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์ผมเข้ามาด้วยนะว่า พี่หนุ่มนะครับผม ไปที่บ้านต้นไม้นะครับแล้วก็ ที่ผมเห็นรังมดนะฮะพี่หนุ่มไปเอารังมดเลยโอ้โหเป็นคอนเทนต์ที่สุดยอดมากครับผมและทำให้ผมเกิดไอเดียว่า เย็นนี้ผมจะเอา ไข่มดนะฮะเอาไปให้ภรรยาผมทำเมนูอร่อยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปที่ บ้านต้นไม้กันเลยครับผมแล้วตอนนี้ผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะ นี่ครับผม ผมจะใช้กระสอบนี่นะแล้วก็จะตัดไม้ นะครับแถวที่นั่นแล้วก็จะขึ้นไปเอา มดแดงให้เพื่อนๆดูโอเคผมตามผมไปเลยครับที่บ้านต้นไม้เดี๋ยวเจอกันเลยครับแต่ตอนนี้โอ้โหดูเพื่อน ดูสภาพของผมก่อนดู เมื่อคืน ฝนมันตกนะเพื่อนฝนมันตกแล้วแบบทำให้ ดินเนี่ยแฉะหมดเลยนะเดี๋ยวไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะลองไปอีกรอบนึงนะไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมยังไงฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันโอเคตามผมมาเลยครับ ไป โอ้โห โอ้โห แล้วก็มีน้องๆนะครับ FC บอกว่าขอพี่หนุ่มยกล้อให้ดูหน่อยเดี๋ยวผมจะลองยกล้อให้เพื่อนดูนะว่ามันจะยกได้หรือเปล่านะแต่บอกเลยว่ารถผมไม่แรงนะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตรงนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้ไงเดี๋ยวเจอกันเลยครับผมเดี๋ยวไปดูว่าผมจะยกล้อได้ไหมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะโอเคครับผม เป็นไงครับผมการยกล้อของผม <laughs> แต่มันยกไม่ค่อยแรงนะยังไงก็โอเคครับผมชอบก็กดไลค์ด้วยแล้วกันเดี๋ยวเราไปที่บ้านต้นไม้กันเลยครับผมไปเอามดแดงไข่มดแดงครับผม ไปเลยครับผมไป โอ้โหเพื่อน โอ้ โห โอ้โห โอเคครับผมเพื่อน ตอนนี้ผมมาถึง บ้านต้นไม้แล้วนะแต่วันนี้ครับผมคิดว่าน่าจะมี <laughs> พี่ขวัญกับพี่ไกด์ กับพี่ปอนน่าจะมาถ่ายคลิปกันที่นี่นะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวยังไง ถ้าเจอเดี๋ยวเนี่ยผมเจอไม้ละนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไม้นี่นะ แล้วทำนี่ฮะแล้วก็จะไปสอยมดแดงครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมเพื่อนๆหลายคนอยากเจอมากเลยใช่ไหมนี่ครับผมรถพี่ขวัญ เนี่ยรถพี่ นี่เลย โอเคผมตามผมมาเลย เดี๋ยวเผื่อจะเจอ พวกพี่ขวัญพี่ไกด์นะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไม่ได้เจอกันมาเกือบ หลายเดือนแล้วนะผม ก็ตั้งแต่โควิดตั้งแต่อะไรหลายอย่างด้วยนะครับผมรู้สึกโอ้ดีใจอ่ะเพื่อนก็ไม่ได้เจอกันนานอ่ะเพื่อน แต่ไม่รู้ว่าเขายังจำผมได้ไหม แล้วก็ยังไงนะฝากเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกัน นี่ผม เนี่ยแต่ผมจะมาเอามดแดงนะ คือ เมนูวันนี้นะครับผมจะทำคือมดแดงนะครับเอาไปให้ภรรยาเลยนะครับผม โอเคผมไปดูเลย นี่
มันมีคนมาเกาะเราดัง มีคนเกาะเราดัง
นี่ครับผม
เนี่ยอะไรวะ
นี่ครับผมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาทำอะไร
ดูครับผมโอ้โหเพื่อนมีคนมาอยู่ในบ้านครับผม
ไปครับไปเลย เฮ้ยมาทำไม
โอ้ยใครครับเนี่ยโอ้
ทุกคน
พี่ขวัญนะเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยแล้ว ฮะ
<laughs>
เฮ้ยพี่ขวัญครับผม จำผมได้หรือเปล่าเขาเนี่ย
ใครวะ
เฮ้ยพี่ไก่จำผมได้ไหมฮะ
อะไรเฮ้ยอะไรฮะ
อันนี้ใครอะครับ
อะไรฮะอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังจำผมได้ไหมครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเพื่อนๆตอนนี้เขายังมาอยู่บ้านผมคิดว่าเขาไม่มาทำที่บ้านแล้วนะ
เฮ้ย
เนี่ยครับผมพี่ไก่ก็ยังสบายดีอ้วนท้วมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะ
สบายดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีช่อง YNP ครับผม
นี่ครับพี่ขวัญพี่ไก่นะครับผมโอเคครับผมแล้วก็นี่พี่ปอนให้พี่ปอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคทำอะไรกินครับผมวันนี้
ไม่จริงๆผมไหม
ฮะ
ผมคุยกับไกด์ว่าเดี๋ยวเราแกงอะไรให้เสร็จเนี่ยแล้วผมจะโทรเรียกคุณมา
อ้าวเหรอผมไม่ได้โทรศัพท์อย่างมาสักอย่าง
เหรอ
<laughs> ไม่ได้นะ
เฮ้ยจริงๆอ่ะผม
ผมจะมาลองรถแล้วก็ผมนี่วันนี้ผมจะเอานี่ฮะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมจะเอา
ผมจะเอาไข่มดแดงผมตั้งใจจะมาเอาไข่นี่เพราะว่าคอมเมนต์น้องเขาคอมเมนต์มาว่าพี่ไปเอาไข่มดแดงที่บ้านเลยนะครับลังใหญ่ด้วย <laughs> ผมจะไปทำให้เมียกินไงฮะ
ไม่ เดี๋ยวน้อง
ฮะ
อธิบายน้องๆฟังก่อนว่าเนี่ยอธิบายน้องๆก่อนว่าเนี่ย
ฮะ
จริงๆเนี่ยพวกเรา MPENG C นะเราจะถ่ายวันเสาร์ วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์แต่วันนี้วันศุกร์พี่หนุ่มก็เลยไม่รู้ว่าเรามาถ่าย จริงผมลาไงเพื่อจะไปแถลงข่าวไอดอลไฟ
อ๋อ
แล้วเขาเลื่อนไง
แปลว่าอย่างนั้น
แล้วก็คุยเข้ามาแล้วก็กะว่าจะทำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วจะโทรเรียกพี่หนุ่มมากินข้าว้
ก็เลยมาเจอกันโดยบังเอิญ โอ
ทำไมพี่หนุ่มทำอย่างนี้ฮะ
มึงมาทำไมวะโอ้ผิด
เซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์ผมอะเพื่อน
เรียบร้อยเลย
ก็เดี๋ยวข่าวดราม่าข่าวดราม่าพี่ไก่
อะไร
ข่าวดราม่าที่ดราม่าว่าผมอะหนีออกจากช่องไปดังแล้วไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเลยครับพี่หนุ่มหนีออกจากช่องไปทำช่องตัวเอง
อย่าพูดอย่างนี้ครับอย่าพูดอย่างนี้
ด่าได้เลยครับผมคอมเมนต์นี้
อย่าพูดอย่างนี้
จริงๆเราพยายามอยากให้หนุ่มอยู่แล้วแต่เขา
แต่พี่หนุ่มเขาบอกว่า
บอกว่าไม่เอาคืออยู่ที่เนี่ยมันไม่ได้ตังค์
ก็เลยไปทำเองดีกว่า
โอ้โห เพื่อนนี่ครับผมป่ะเดี๋ยว
ไม่ใช่ครับไม่จริงครับไม่จริง
แก้ข่าวก่อนเดี๋ยว
เรา แก้ข่าว
คุณเล่น
ให้ผมช่วยอะไรไหมให้ผมช่วย
คุณเล่น
ฮะ
อะไรไหม
นี่ครับผม ก็คลิปนี้แม่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตก่อนแล้วกันนะเพราะว่ายังไง
ไม่ต้อง เอาเดี๋ยวจะแยกกินนี่
ฮะ
จะลงนี่
ให้มากินด้วยกันเลยดีกว่า
มากินด้วยกันนะ
ก็นี่ไงผมเห็นรังมดแดง
ผิดเลยเอาไว้ทีหลังวันหลังวัน
นี่ฮะ ฮะ
พรุ่งนี้ก่อนวันพรุ่งนี้ก็มาเอา
โอ
วันนี้มาอยู่ด้วยกันก่อน
้ วันนี้ถ่ายคลิปกับ MEC อีกรอบ
โอเคอันนี้ปิดไปก่อนต่อวันพรุ่งนี้นะฮะมาดูพี่หนุ่มมาเอานะฮะพรุ่งนี้วันนี้ปิดกล้องไปก่อนสวัสดี
โอเค
YNP ด้วยนะฮะ ไอ้นุ่งงอก
เดี๋ยวแป๊บ
ยอดเลยครับนี่ครับ คั่วน้ำมันให้มันหอมก่อนนะครับแล้วก็คั่ว พริกให้มันหอมก่อนนะครับผม
ปุ่นปุ่นจำเลยปุ่น
นี่ครับผม
วิดีโอ
เป็นไงเพื่อนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหม
โอ้โหครับผมคิดถึงพี่ขวัญมากครับผมก็
อ่า
ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะแต่เราไม่ได้เจอกันแต่วันนี้มันเจอกันก็รู้สึกดีใจครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะได้กินฝีมือพี่ขวัญด้วยแล้วก็พี่ไกด์ก็อยู่ที่นี่หมด
เงียบครับเขาจะถ่ายคลิปครับ
โอเคครับผมไม่รบกวนแล้วฮะ
<laughs>
เดี๋ยวไปตามดูได้ที่ช่อง M PENG C นะฮะโอ้โหช่องนี้มันมากครับผมแล้วตอนนี้ มีคนติดตามเกือบ3 ล้านแล้วครับผมโอ้โหไวมากครับผมผมออกปุ๊บนี่ตามเยอะเลย <laughs> โอ้โหครับผมพี่ขวัญนะก็บรรยากาศเก่าๆเนาะ
หลังจากปิดกล้องเลยเมื่อกี้
ปิดกล้องของ MPC ไปแล้วนะนี่เป็น
เอ้ยพี่จ้องของคุณอ่ะ
อ๋
ยังไม่ปิดของ MNC ยังไม่ปิด
อยังไม่อ๋อยังไม่ปิดเหรอโอเค
เออ เมื่อกี้ผมปิดกล้องของคุณไง แล้วคุณก็เปิดต่อใช่ไหมมาฉากนี้พอดี
โอเค ครับฉากนี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงไปดู
เออ
คลิปเต็มที่ MNC นะแล้วก็พี่ไกด์ก็ยังสบายเหมือนเดิมทุกคนนี่ฮะจะกล้องใหม่นะฮะพี่ปอนนะฮะจริงๆพี่ปอนก็เจอผมมานานละ เคยไป อะไรยิงปลาโอ้โหโคตรแม่นคนนี้บอกเลยว่าสุดๆเฮ้ยเดี๋ยวนี้
น้ำปลา
ไม่ได้มันอยู่ช่อง MPC ละซื้อตัวไม่ได้แล้วครับผมโอ้พี่ไกด์คงไม่ให้ครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็แปลว่าผมได้กลับมาที่บ้านแล้วก็วันนั้นผมก็มาดราม่าคนเดียวแถวนี้ <laughs> มานั่งคุยแล้วก็อยากจะเอามดส้มก็รอ EP หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราพวกพี่ขวัญไม่มาถ่ายแล้วผมก็จะเอาว่าคืนนี้ MNC เขาจะนอนที่นี่นะครับแล้วก็เขาจะต้องใช้สถานที่ที่นี่ด้วย
ใช่
ยังไงก็
สมมติว่าคืนนี้มดส้มหายทำไงดีฮะ
นะครับผมแสดงว่า มีคนเอาไปครับผม
วันนี้เป็นไงวันนี้เป็นไงกินกับข้าวฝีมือพี่ขวัญ
สุดยอดไปเลยครับผมก็ไม่ได้กินกับพี่ขวัญนานแล้วนะครับผมนี่ฮะหมดละจะหมดแล้วนะเหลือนิดเดียวโอ้โห
น้ำเด็ดมาก
แต่พี่ขวัญบอกว่าถ้าใส่หน่อนะจะอร่อยมากนะผม
ไปให้พี่หนุ่มกินไง
สุดๆแล้วผม
อืม
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมหนุ่ม MC แล้วเพื่อนๆ
ตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อย
ผมหนุ่ม YNP และเพื่อนๆ MPC ทุกคนจะต้องขอตัว
เฮ้ยเมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไร
หนุ่มลืม <laughs> จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพร้อมกับบรรยากาศสนุกๆนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
เห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ในสายเลือดมึง
มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
เออผมหนุ่มมันเป็นสีว่ะ
อยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
นามสกุลเก่าใช่ไหม
บ๊ายบายบ๊ายบาย ครับผม บ๊ายบายครับผม โอเคผมเพื่อน ก็ ลาจากเพื่อนๆที่ MNC เรียบร้อยนะครับก็วันนี้ มาเจอแบบไม่ได้นัดหมายจริงๆก็พี่ขวัญพี่ไกด์แล้วก็น้องปอนนะครับถ่ายคลิปกันที่บ้านต้นไม้พอดีโอ้โห ดีใจมากครับผม แล้วก็ได้เจอได้กินอาหารอร่อยด้วยฝีมือพี่ขวัญสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆก็ไปดูได้ที่ช่อง MNC นะ สูตรอะไรต่างๆนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวตอนนี้ฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะดูครับผมดูจากอากาศ มืดมากครับผมตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวผมต้อง นี่ครับผม เดี๋ยวผมขอถือรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ รถผมก็ประมาณนี้ ก็คือเป็นรถเก่าๆนะแล้วก็มา modify ใหม่ นะครับแล้วก็ทำไฟ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดู ไฟก็สวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ปั๊บนี่ แค่นี้ครับผมโอ้โหฮะถ้าปิดไฟก็ เดี๋ยวนะนี่ครับผมปิดไฟเปิดไฟ นี่ฮะผมต่อตรงมาเลยนะฮะก็ประมาณนี้ นี่แล้วก็ใช้บังโกลสีออกส้มๆหน่อย สวยหน่อยนะครับผม แล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะอันนี้มันเป็นเดิมๆเลยนะครับผม ก็คือคาบูเดิมนะครับแล้วก็เครื่องอะไรเดิมๆมันยังไม่ได้แต่งอะไรนะ แล้วก็ได้ท่อจากน้องเข้ามานะครับ เนี่ยน้องเขาให้มานะครับ แล้วก็ไปหุ้มเบาะนิดหน่อยก็โชคก็ธรรมดาประมาณนี้ แล้วก็ยางก็ขอบ16นะฮะ ก็แค่นี้ครับผม รถผมก็แค่นี้กับหมวกคู่ใจ ที่ผมใช้ตลอดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมเมื่อกี้เอาไปลุยโคลนมา โอเคเดี๋ยวผม ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วย คิดถึงทุกคนครับ ลุยกันนะครับผมไป โอเคผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับผม โอเค